โอเค อัดหน้าจอพร้อม สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับเกม อ่าหน่วยรบแนวราบนะครับผม เป็นเกมแนวสงครามนะ อ่า น่าสนุกนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้กัน ไอ้นี่แหละหน่วยรบแนวราบนั่นแหละ โอเค นะครับ อัดหน้าจอพร้อม อันนี้อัดหน้าจอโดยการ เล่นผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเวอร์ชัน Android ก็ ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะอัดหน้าจอแบบโดยไม่ต้องรูทก็ได้นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับ แบบอาวุธ ไรเฟิลนะครับ ไรเฟิลมีกระบอกเดียวนะครับ เพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับ เลเวลสอง อ่า อยากได้อันเนี้ย ซองที่เหนือกว่านะครับ โอ้โห ต้องใช้เหรียญ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ส่วนปืนกลนะครับ ก็จะเป็น อ่า ปืนกลมือนะครับ ปืนกลมือธรรมดา โอ้โห แต่ละกระบอก ปืนเยอะมากนะครับ ใครที่สนใจแล้วชอบเกมนี้นะครับ ใน Play Store เลยครับ Play Store นะครับ โหลดใน Play Store นะครับ โหลดฟรีเล่นสนุกมากนะครับ เกมนี้ โอเค มา ภารกิจนะครับ ผมเล่นไปสองละ สามละ สี่ อ่ะ มาเริ่มสี่เลยแล้วกัน ภารกิจนี้นะครับ เราก็ยูทาดีเดย์นะครับ หนึ่งเจ็ด จี ห้า แซด นะครับ เป้าหมายของเราก็คือชนะนะครับ ยิงห้าหัว เป้าหมายเวลานะครับ สองนาที โอเค เริ่ม เดี๋ยวขอลดเสียง เสียงเกม โอเคครับ ในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนการจู่โจมนะครับ รหัส ลับนะครับสำคัญที่สุดใช้โดยฝ่าย สัมพันธมิตรนะครับ โดยโอ โอมาฮานะครับ ยูทา นเรศวร และเนปจูน นะปรากฏขึ้นเป็นคำตอบปริศนาอักษรไขว้นะครับ ในหนังสือพิมพ์อังกฤษ The Daily Telegraph นะครับ หนังสือพิมพ์นี้ถูกตำหนะกำจัดโดยหน่วยสืบราชการลับของอังกฤษนะครับ แต่ไม่เคยมีการให้คำอธิบายใดๆนะครับ เหมือนกันว่า อ่า แล้ว เราไปส่งจดหมายอย่างเงี้ย เราก็ก็ถูกลอบฆ่านะครับ ประมาณนี้ยังไงงั้นนะครับ โอเค เรามาลุยกันเลย ศัตรูขุดเข้ามาแล้ว เกียร์พื้นที่ โอเค เล็งกระบาลครับผม ยิงหัวครับ หลบ ไหน หัวไหน หัวครับ สองละ หัวที่สาม แล้วก็หัวที่สี่ หัวที่ห้าครับ หัวที่ห้าโดนเข้าไป <laughs> หนึ่งนัดหนึ่งสังหารนะครับ ไรเฟิลนะครับ แน่นอน ไปกันครับ reload บรรจุกระสุนนะครับแปดนัด เล็งอะไรจ๊ะ หันหน้ามาไม่หันหน้านะไม่หันหน้า ไอหมอนี่ครับ ยิงหัวยิงหัว ผมอยู่ฝั่งนู้นครับ เล็งหัวครับ หันหน้ามา โดนไม่โดน อืมอืม ครับโอ้ยไม้ใกล้สองตัวนะครับ อืมสังหารอืมหัว รีโหลด พร้อม เล็ง ออกมา ออกมาให้ยิงหัวครับโดดข้าม ไหน อืมหนึ่งนัดหนึ่งนัด หนึ่งนัดหนึ่งสังหาร reload ยัง ยังไม่ reload อ๋อมีสามตัวเองเหรอ ยิ่งยิ่งผ่านด่านเยอะๆยิ่ง ยิ่งมีทหารเยอะนะครับมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ อืม ทางนู้น ยิงอะไรจ๊ะ <laughs> ผ่านนะครับผม โอเค เวลาที่เราใช้ไปโอ้ยเขาเป้า ทำเวลาได้ดีมาก สุดยอด ผมขอตัวนะครับแป๊บนึงกินกาแฟกัน โอเค ต่อกันเลย กันเลเวลสามละ ปลดล็อกปืนนะครับ หน้าจออยู่ไหมผมก็เช็คก่อนอ่านี้แสดงว่าอัดอัดอยู่นะครับนะขึ้นอย่างเงี้ย โอเคครับ อาวุธลับสุดยอดไรเฟิลจู่โจมอ๋อ นะเป้าหมายของเรานะครับอ่าทดสอบอาวุธนะครับ ภารกิจนี้นะครับเป้าหมายก็คือชัยชนะศักยภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าเป้าหมายสองนาทีโอเคเริ่ม นะครับเราได้รับการฝึกใช้อาวุธ พรีเมียมนะครับ อันนี้อะไร อ๋อนี่มันแนะนำนะครับ ปืนกลให้อัตราการยิงสูง มีความแม่นยำน้อยกว่าปืนกลจะใช้ได้ดีที่สุดเมื่อต้องรับมือกับศัตรูหลายคนในระยะใกล้ ระยะใกล้อ๋อระยะใกล้นะครับ กดแล้วนะบังคับศัตรูต้องลาถอยโอเค กดหัวเอาไว้นะครับยิงกดหัวไว้ ศัตรูอยู่ไหนก็ไม่รู้ยิงมั่วเหมือนกัน ยิงรถยิงรถ เล็งที่หัวครับ แจมรีโหลด บนหลังคาครับ บนหลังคาละเจอ
Go, go, go!
โดดข้าม โดดไหมไม่ต้องโดดครับ เยสเดี๋ยวเราใช้ปืน ไหนอยู่ไหน โอเคมีปืนให้เราฟรีใช้เยอะมากครับเกมนี้สุดยอด
Get over that obstacle, soldier!
โดดข้ามอีก ไหน หัวมา โอเคเข้าหัว กระโดด ไปแล้ว ไหนอีก รีโหลด หนึ่งสองสามสี่ สี่หัวนะครับ สี่หัว ห้าหัว ทีนี้ไม่โดน ไปไหนจะไปไหน ฝั่งนี้ โอเคเข้าหัว เยี่ยมมาก นับเป็นปืนทดลองที่ดีนะครับโอ้โหร้อยสามสิบห้า <laughs> ไม่มีเหรียญนะครับ เสียใจด้วย เยอะ อ่าครับทำได้ดี สามดาวเต็ม อีกสักด่านไหม โอเคเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะครับ อัดจอไหม โอเคอัดจออยู่ เลเวลสามแล้วอย่าถามอีก <laughs> ไปดูนะครับเราได้ไรเฟิลใหม่ละ ปลดล็อกไรเฟิลแต่เงินไม่พร้อม นะครับความจุเพิ่มขึ้นนะครับ เอ็ม หนึ่ง คาร์ไบนะครับคาร์ไบ เอ็ม หนึ่ง คาร์ไบอันนั้น เอ็ม หนึ่ง การแรนนะครับการแรน อเมริกันเอนฟิน ต้องการเลเวลห้าโอ้โห sniper sniper อังกฤษนะครับคล้ายๆกันเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องพอกันแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า